ไม่แก่เลยนะ
ไม่แตกเลยใช่ไหมคะ
ฝากน้องๆ กดติดตามช่องสองต้น Only บน YouTube ด้วยนะครับผม กดติดตาม ตรงนี้ และกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเรานะครับผม
สองต้นโอ้ย
สองต้น Only วันนี้มีของมาจาก Lazada
ดับเบิลซี่
เป็นอะไรนะ
ดับเบิลซี่
อ่ะ นี่นะ อ่ะ ลองเปิดดู
อ่อน ถ้าตก
ให้พี่ต้นน้ำเปิดดู ใช่หรือเปล่า
ใช่แบบมันเป็นหนอนนะบ่า
ใช่ไหม
กินให้หน่อย
อ่ะ แกะเองสิ ตั้งใจแกะเอ้ย ดูสิ เขาบรรจุภัณฑ์มาดีมากเลยนะ เอาฉีกเลย แข็งแรง
สี่
แข็งแรงทำด้วยตัวเองนะครับ เออ นั่นแหละ ฉีกตรงนั้นแหละ นั่นแหละ
วิ่งของวิ่ง
ใช่ไหม มันเป็นอะไร ไหนดูสิ แท้แด แท้แด นี่นะ น้องๆ สกุชชี่ สั่งจาก Lazada นี่นะ เขาใส่กล่องซาลาเปามาให้ด้วย แล้วก็มีรูปลาย เดี๋ยวให้พี่กับน้อง แกะดู อ่ะ ต้น ต้นข้าว
หนูนะ
รวมส่ง ห้าสิบสองบาทเองนะ
หนูนะอันนี้
นี่ แกะมาแล้ว เป็นยังไง อ่ะ ให้น้องจับมั่ง ให้น้องจับมั่ง เป็นยังไงมั่งคะ ต้นข้าว เป็นไงคะ มันเป็นยังไง อุ๊ย ซาลาเปาทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ไหนพ่อลองจับดู พ่อลองขอจับหน่อย นี่ เหมือนซาลาเปาจริงๆเลยนะ อ้าว แย่งพ่อได้ไงเนี่ย ฮะ
ใกล้สุด
อุ๊ย อุ๊ย ทำไมเป็นอย่างนั้น สำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่อยากได้นะ หาให้คุณพ่อคุณแม่สั่งได้ที่ Lazada นะ ไม่แพง มีหลายรูปแบบด้วย ดูสิ
ตัดมีสีม่วง
นี่ สวยงาม แล้วก็มีเข่งใส่ซาลาเปาให้ด้วยนะ อันนี้ไว้เล่นอย่างอื่นด้วยก็ได้ ใส่ของเล่นก็ได้ด้วยเนี่ย เอาเป็นยังไงบ้าง ได้เล่น อ่ะ เดี๋ยวถาม เดี๋ยวถามน้องก่อน ต้นข้าว เป็นยังไงบ้างคะ มันเป็นยังไง บอกพ่อหน่อย
มันเป็นแบบดับเบิลจี้แบบแบบ
มัน มันนุ่มไหมคะ
นุ่มแบบแบบอันนี้
เออ มันยืดหยุ่นได้นะ
อืม
บีบแรงๆมันก็ไม่แตก
ไม่แก่เลยนะ
ไม่แตกเลยใช่ไหมคะ
แต่
เอาเดี๋ยวให้พี่ พี่บอกความรู้สึก เอาให้พี่จับมั่ง อ่ะพี่ มันเป็นยังไง
นุ่ม
มันนุ่มใช่ไหม
ดำ
ดูสิ ดูบีบมีฟอง มันเหมือนซาลาเปาจริงๆเลยนะเนี่ย คือถ้าไม่บอกเป็นสกุชชี่นี่คือเป็นซาลาเปาเลยนะเนี่ย
ในติ๊กต็อกก็กิน
อ๋อ ไหนให้พ่อลองจับสิแล้วบอกน้องๆดู นี่นะน้องๆเหมือนมันมีไส้ อยู่ข้างในด้วยอ่ะ
ใส่ของซะหน่อย
ดูสิโอ้โห เหมือนอึ่งอ่างเลย โอเค วันนี้มี มาให้เพื่อนๆและน้องๆดูแค่นี้แหละ สำหรับวันนี้ช่องสองต้น Only ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีของเล่น อันใหม่ เดี๋ยวถ้ามีของเล่นอันใหม่จะมาให้ดูนะครับ มาแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
เอาบอกเพื่อนยังบอกเพื่อนยัง
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
โอเคบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย